ยอดเป็น100 ล้านเนี่ยเราเคยประชุมกันหรือยัง
ยัง
แล้ว
คือ
ดารา
เราเคยเราทำงานกันมา4 ปีเนี่ยเราเคยประชุมกันเหรอ
แต่วันนี้มันเกิดเรื่องใหญ่นะ
อ่ะเอาอุ้ย
วันนี้เกิดเรื่องใหญ่
เรื่องอะไรอ่ะ
วันนี้เกิดเรื่องใหญ่มาก
20,000 คนนะ
ยังไม่ได้นอนด้วยมัวแต่ไปสวัสดิการหลังบ้านให้กับเจ้าของแบรนด์ที่ซื้อเราเมื่อเช้าพี่ไปเข้าไลฟ์พี่ป๋อคนขึ้น
พรุ่งนี้ไลฟ์
70,000 60,000แกทำอะไรไม่ถูกขายได้2 ล้าน
แล้วรู้ไหมว่า นอนอ่ะนอน7 โมงเช้า8 โมงเช้า แล้วก็ตอนนอนอ่ะ ฝันว่าขายของ ตื่นมาตอนเที่ยงนอน3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
อุ้ยมาตามงานเหรอ
โคตรหน่อย
พี่ต้นฝ้ายสวัสดีค่ะ
ปลาวาฬตัวใหญ่นะน่ะไม่ใช่ปลาวาฬตัวเล็ก
ก็คือตามแบบจริงจัง
ตามแบบ ปาม
วันนี้มันมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น
อืม
เจนนี่รับปากพี่ๆดาราที่มาบ้านวันนี้ประมาณ10 คน
อืม
ก็นึกว่ามาแค่นี้ของยิวกี่คนวันนี้พี่ๆดารา
โอ้โห
10อีบูม15วันนี้ดารามาบ้านพวกเราทั้งหมด
คือเข้าใจแหละตอนนี้ทุกคนอ่ะทัก ใครที่รู้จักทักมาแล้วก็เกรงใจพี่บอกพี่ครับ มันยาวมากเลยนะครับบอกไม่เป็นไรน้องพี่อย่าไปให้กำลังใจน้องบอกได้ครับ <laughs> เดี๋ยวพี่รู้สึก
วันนี้ดารามาบ้านพวกเราทั้งหมด
อืม
ประมาณ30 กว่าคน
30
อืม
ซึ่ง
อืม
เราจะทำแบบนี้นะ
อ่า
ดารา1ลูกค้า3ดารา1ลูกค้า3
อ่า
อืม
โอเคปะ5 นาทีทุกแบรนด์
อืม
ซื้อ2แพ็กเกจซื้อ2สินค้าก็10 นาทีเท่านั้น
อืม
คนหนึ่งห้ามเกิน2สินค้า3สินค้าไม่ได้มันอ่อม
อืม
ค่อยวนรอบหลัง
แล้วก็วันนี้ บอกเลยว่าขอเป็นแบรนด์ที่ยังไม่ขึ้นเลยสักรอบหนึ่ง
ถูก
แบรนด์ที่เคยขึ้นแล้ว วนต่อแถวครับ นะต่อให้คุณปังแค่ไหนแต่ว่าผมสงสาร
ใช่
คนที่ยังไม่ขึ้นเลยสักรอบเดี๋ยวขอวันนี้ขอให้แบบคนยังไม่ขึ้นสักรอบให้ขึ้นได้ขึ้นก่อนนะครับขออนุญาต
แล้วก็คิวที่ดิวมาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คิวของทุกคนคือเราขอภายในเดือนนี้
ครับ
เราไม่ฟิกวันแล้วค่ะ
ครับ
ขึ้นอะไรขึ้นและจังหวะนี้ใครยังไม่ได้คิวก็ทำคอนเทนต์ตามกันเรื่อยๆอย่าดราม่ากันก็พอ
ครับ แค่ทำคอนเทนต์ก็ปังกันเยอะแล้วครับวันนี้แค่ทำคอนเทนต์แล้วก็ขายของก็ขายกันได้แล้วครับอนุญาตแล้วทุกคนสร้างรายได้ได้เลย
เดี๋ยวเจนนี่ตาม repost หมด ซึ่ง คาดว่าเดือนนี้นะทุกคนจะอยู่กับเราทั้งเดือน
อืม
ไม่ว่าเงินเดือนคุณจะเท่าไหร่ ไม่ว่าเงินในกระเป๋าของคุณจะมากน้อยแค่ไหน พูดเลยว่า
ผมนี่คือการแสดงใช่ไหมว่าแบบไม่ได้เหนื่อยใช่ไหมปกติคือเราแบบ มี energy
โอ้ยอะไรนะจี้สูงแต่เราสามคนอะเรายังไหว
อันนี้คือที่เห็นว่าเหนื่อยๆหน้าซีดๆเนี่ยคือไม่ใช่การแสดงเฉยๆ
ใช่
คือเราไม่ได้เหนื่อยครับเราแบบ คิดว่า
หนูปิดประตูหน่อยลูก
เราคิดมาก
อืม
ตามนี้ทุกคน
อืม
แล้วก็ พี่ดาราตอนนี้เอาตรงนะ ถ้าในวงการมี 100% น่ะ 90%
จองคิวมาแล้วยับเลยอ่ะ
ยับเยิน
อืม
บอกได้เลยว่ายับเยิน
นี่เราเรียนมาแล้วถูกไหม
วันนี้ยกตัวอย่างใครบ้างนะ
อันนี้เพิ่งติดต่อมาแล้วเนี่ย
บอสณวัฒน์
วรวัฒน์
อ่า
พี่กระแต
อืม
กระแต
โมเน่
อืม
แม่
พี่พุทธพี่จุ๋ย
อืม
จุ๋ย
พี่แจ็คพี่ป๋อง
อืม
เจ้าปอง
พี่ มึงอะใครนะ
แม่หนิงปณิตา
ออมสุชา
ออมสุชาพี่น้ำชา พยายามคิด
เราแค่นี้ก่อนสมองเราวิ่งได้แค่นี้ พี่หนุ่มกรรชัย
พี่คริส ที่เป็นต่อของเขา
พี่ชาคริส
อืม
เนี่ยน่าจะ15
ผมดีใจมากนะครับที่ผมจะได้เจอพี่ชาคริตเพราะว่าผมเนี่ยเบียวว่าเป็นต่อมาตั้งแต่เด็ก
อืม
วันนี้เราจะเจอเป็นต่อตัวจริง
อ๋อ
อาจารย์นี่บอกเลยว่า
มาเจอชาคริสกับชาคริต
นั่งดีกว่าทุกคน
เออนะครับ
เจนนี่บอกเลยว่า แบตไม่เข้า
กูว่าแล้วโอ้ยชาร์จแบต แล้วมึงก็มีปัญหากับสายชาร์จทุกรอบ
ทุก วัน
นะคะ พวกเรามีแรงค่ะพวกเราสู้นะคะ
เบียร์เนี่ย
อยากจะให้ดูอย่าดูแค่ภายนอกของพวกเราว่าเราเหนื่อย นะ
โมเน่มาเป็นเจ้าแรกของวันค่ะ
โอ้โห
โมเน่มาเป็นเจ้าแรกของวัน
โอ้โห
ที่เป็นแขกรับเชิญนะ
อืม
และเดี๋ยวในระหว่างรอโมเน่เนี่ยเราจะขายของจึ้งๆให้
เออ นะทุกคนต้องบอกก่อนนะ
เดี๋ยวคิวต่อไปมีใครรู้ไหม
ใคร
ขนมหมอบุ๊กกระต่ายวรรณิภา
เออ เออ
ใครอีก
มาหมดทุกวงการอีเนสกับแม่ที่โทรมาอยู่
แม่พี่บีนางบีน่ะติดต่อยังไม่ได้คุยกัน
เออ
พี่บีมาติกา ใครอีก
นะ พี่เชียร์ที่คำพร
ยังพี่เชียร์ยังไม่ติดต่อหรือว่าอยากจะติดต่อแต่ว่ายังโทรไม่ติดก็ไม่รู้
ผมไม่มีใครโทรติดเลย
คือตอนนี้เอาเป็นว่าพี่ขวัญอุสามณีนี่
พี่ขวัญอุสามณี
ดิวแล้วเหรอ
ดิวเรียบจบหมดแล้วค่ะ
โอ้โหพี่ขวัญมาว่าแล้วมึง
พี่ขวัญอุสามณีมา
อะ ได้ ไม่ให้หยอก
มีชอบมีชอบ ตอนนี้นะครับ ของที่ไลฟ์เสร็จแล้วนะใครชอบตัวไหนเอาได้เลยนะครับพนักงานเป็นโบนัส
เดี๋ยวให้ฉันกรองก่อน
อ๋อ
แป๊บหนึ่งโอ้โห แหม
เดี๋ยวขอมาเพิ่มให้ได้เพราะผมส่งมาให้อยู่แล้วเนี่ย
โอ้โห พ่อกูก็คือเปเลย
ตัวเองพนักงานก็เหนื่อยกันมากเลยครับทุกคน
ไม่ใช่ไอ้ที่เขาไม่ได้ห่วงของเขาแค่ห่วงว่ามันบางตัวมันต้องวนพอถึงคิวกินกันไปหมดแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ เขาส่งมาใหม่ก็ได
โอ้โห
้
มา โมเน่มาแน่นอนเรามีห้อง VIP ไว้ให้แล้วเพราะว่าโมเน่เนี่ยเขามีน้องโซโซมาด้วย
เขาต้องมีพื้นที่ในการวิ่งนะครับ
ใช่
เด็กอะเนาะมันก็ต้อง
ดาราคนนี้ต้องมีพื้นที่ในการเล่น
แล้ววันนี้นะไม่รู้ว่าได้ดึกแค่ไหนเพราะว่ายังไม่ได้นอน
วันนี้ผมว่าน่าจะไม่ดึกนะครับเราประมาณตี 3ตี 4
แต่บอสนวัตเนี่ยน้ำพริกแกเตรียมมาให้แสนกระปุกวันเนี้ย ทุกพื้นที่มีแต่เจนนี่แกบอก เมื่อคืนแกอยากคอหาเขาเขาไม่รับแกเอาลูกเขาไปขึ้นไลฟ์เรียกคนดู
ตอนนี้มีคนเกลียดเจนนี่กันบ้างเลย
โอ้ไม่บ้างนะ ไม่บ้าง
สร้างศัตรู โอเคเปิดการมองเห็นเปิดการความเห็นต่างนะครับ
10 ล้านหัวใจมาก่อน
ไลฟ์สร้างศัตรู
ไลฟ์สร้างศัตรูจัด
ไม่ใช่การไลฟ์สร้างรายได้นะครับจังหวะนี้ไลฟ์สร้างศัตรูไปแล้วนะครับ
อุ้ยปาตามงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตามกันตั้งแต่หัววันเลยนะคุณพี่ น่ารักมาก
ตอนนี้เจ้าของแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่บอกว่าสู้ไม่ไหวเข้าร่วมเลยครับพี่
สวัสดีค่ะพี่โย
สวัสดี ค่ะ
กปาตาม
มาเข้าร่วม
สวัสดีค่ะเติ้ลมึงเอาเสื้อมากี่โมง
อุ้ยสวัสดี
รถไฟสวัสดีครับ
รถไฟรถไฟสวัสดีไม่ตามงานไม่ตามงาน
อันนี้ไม่ตามงานอันนี้ไม่ตามงาน
เปิดภาพ
อันนี้ตามเรากลับบ้านกลับใต้บ้างบอกไม่ไหวแล้ว
อ๋อ เออ รู้ไหมว่าผมรอกลับบ้านมา4 เดือน
สวัสดีค่ะโกโลชัวเฟรสอู
สวัสดีค่ะ
อ๋อชัวเฟรสนี่คือน่ารักมากนะครับน้ำตบชัวเฟรส
น้ำตบนี่คือลดให้ทุกรอบ
วันนี้ส่งบะหมี่มาอีกแล้วผมกินไปแล้ว1 กล่อง
ไอ้นี้ก็เรียกว่าใต้โต๊ะแหละแต่ว่าแบบจริงๆก็คือบอก
อันนี้คือ ติดสินบนครับ
เป็นน้ำใจนะแต่จริงๆคือใต้โต๊ะ
ติดสินบน
ล่าสุด
ติดสินบนแบบเปิดเผย นะครับนี่ของขวัญก็ติดสินบนนะนี่
นี่
MUT
เอ้ย
โอ้ยจักรวาลส่งจักรวาลเลย MUT
พี่ต่ายอรไทยก็มาแล้วนะนี่ <laughs> มากันหมดเลยนะนี่
มึงถามคิวกูก่อนนะ
กูก็ได้
ทุกคนดาราทุกคนเจนนี่ให้มาหมดเลยแต่ว่าเจนนี่ขอเป็นคน run คิวเองนะพี่กันพี่บีพี่บูมพี่ยิวถามเจนนี่ว่าตอนนี้เจนนี่
ถูก
run ให้อยู่
โอเค
อันนี้เป็นเคส VIP แต่ว่าคิวของลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาของเก่าเนี่ยให้หมด
ให้หมดนะคะ
แล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะคิวของทุกท่านคือภายในเดือนนี้ ถ้าสิ้นเดือนแล้วยังไม่ได้งาน
ก็เดือนหน้าครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเรามาใหม่แล้วสวัสดีค่ะ
แล้วก็วันนี้นะเจนนี่จะพยายามเลือกสินค้าที่มันแปลกใหม่ที่ทุกคนยังไม่เคยได้ซื้อ
อืม
และเจนนี่เชื่อเลยว่าตอนนี้อีเติ้ลหมดไปหลายบาทแล้วมึงเดี๋ยวมาทวงคืน300กูด่านะหน้าอะไรนะ
อืม นะ
แอบเมียมาให้ของขวัญอีกแล้วนะ
แน่จริงส่ง Universe มาสิ
ไม่มีทางหรอกเติ้ลไม่ทำอะไรแบบนั้นใจมันไม่ถึง
โถเอ้ยมาส่งกระจุกกระจิกไม่ได้
เติ้ลอะใจมันไม่ถึง
แสดงความเป็นเบอร์ใหญ่
ของแบบนั้นเติ้ล
อืม
อยากยิ่งใหญ่ใจต้องถึง
มันไม่มีทาง อย่าเติ้ลมัน
เออ
ถ้าเป็นผมเนี่ยคนดูแสนกว่าผมส่ง Universe แสดงแล้ว
เติ้ลอะมันใจเท่าไข่แค่นี้
โอ้โห
นี่คนดู 180,000ผมแบบโอ้ยคนต้องรู้จักกูวันนี้กูต้องเกิด Universe 18 ลูก
ฮะ เนาะ เออ โอ้โห
โห อ๋อแล้วก็วันนี้นะ เวลาพี่ๆดารามาอยากให้บีบรีฟนิดเดียวว่าอย่าพูดอะไรที่
ส่ง
TikTok ห้ามเด็ดขาด อย่าลืมนะ แล้วพี่หอมมาทำอะไรรู้ไหมกูให้ทาย
อืม
แม่มาทำอะไร
มาทำอะไร
มาแก้บน
งงมากลูกแก
มาแก้บน
แล้ว
เออ
พี่หอมคือ
บ้านนี้เจ้าที่เห่งมาก
หน้าสดกับแต่งหน้าไม่ต่างกันเลยนะครับพี่
อ่ะ
เดี๋ยวพี่คุณแม่ทำเวลา
เออ
แต่ว่าอันเนี้ยเกินเยียวยานะ
<laughs> มันไม่เข้าเลย
ใช้อะไรอ่ะเหลาใสมาก
ก็มันใช้ทุกแบรนด์ไงมันก็เลยแบบ
ทุกแบบเพราะว่าบูมยิมเจนี่
ใช้
ใช่ทุก
ใช้ทุก
ทุกวัน
วัน
วัน
อ่ะพี่หอมรู้แล้ว
ไม่ครับสองคนนี้อย่างเดียวผมไม่ได้
ใครหิวข้าวมึงรอกดตอนบอสมา กินข้าวเปล่าไปก่อน
แล้วเรายังไม่กินข้าวกันทีนะเป็นอะไรเนี่ยแล้วทำไมต้องเรามาขึ้นไลฟ์เราก็ไม่กินข้าวไม่ทำเตรียมตัวเลย
ก็นัดลูกค้าไว้บ่าย 3ก็ต้องขึ้น
สวัสดี200,000 คนครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ปลาเยอะเชียว
บางรังไก่ทอด
โมเน่เจนี่ขออนุญาตไม่แจ้งเวลานะใครทันคือทันไม่ทันคือไม่บอกแต่ว่าห้อง
โทรเอาเอง
VIP โพสต์รอไปแล้ว
วันนี้โมนี่ปะทะยูจินครับ
ถูกต้อง
ใครฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินเอาไม่ยัง <laughs> คนละปะทะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตัวแรก สายชาร์จ2เส้นอ่ะโทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ไหนโอเคอยู่ที่ B1 นะ
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ
อ่ะสายชาร์จอีกเส้นหนึ่งลูก
FC โมนี่ครับวันนี้
สายชาร์จไอ้นู้นอ่ะอีกหัวหนึ่งอ่ะ
แม่เขาบอกว่าวันนี้พี่
iPad
<coughs> service เจนนี่เลย <laughs> พี่มีบอกพี่โปรให้ทั้งวันพี่มีบอก ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่ได้เจอแต่ไม่รู้ว่ากี่โมงแค่นั้นเองนะครับ
ถ้าพี่แจ็คเดอะโกสมานี่กูชอบนะ
ใช่มา
กูให้มาเล่าเรื่องเที่ยงคืนเลยอ่ะพี่แจ็คมีอะไรขายไหม
เออมา เพราะพี่แจ็คหมูอยู่หมู่บ้านเรานะอย่าลืมนะ
แม่แจ็ค อยู่บ้านหลังคาชน
หมู่บ้าน
มี
กัน
คนถามว่าพี่ดารามาฟรีเหรอไม่ค่ะ
อืม
อยากตั้งเหมือนกันทุกคนครับ
ไม่เห็นคิดตังค์เหรอคะไม่เห็นคิดสดๆเหรอคะ
พี่หอมคือแบบ
พี่อ๋อมโดนไปล้านกว่าบาท
ล้านกว่า
พี่ป๋อโดนเท่าไหร่นะพ่อป๋อ
2 ล้านแล้วมั้งพี่บอก
2 ล้านพี่กะละแมโดนอีก
อ่ะ เจ้าของแบรนด์ทั้งหลายเจนนี่เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนมารอว่าทุกคนอยากรู้ว่าจะแบรนด์อะไรขึ้นก่อนเจนนี่ขอพูดแป๊บนึงนะคะว่า ถ้าทุกคนไม่อยากแบกรับความเสี่ยงว่า 1,000 บ้าน 50,000 อ่ะ ทุกคนเอาแค่1,000 บ้านพอ เพราะว่าบางทีพอมันเกิดกรณีตีกลับหรือยกเลิกอ่ะเจนนี่ไม่ได้รับผิดชอบจุดนั้นเพราะว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่ลูกค้าได้มากกว่านั้นคืออัลกอริทึมที่มันกำลังเกิดขึ้นแบรนด์ไหนขายดีอัลกอริทึมคือปังทั้งนั้นแล้วก็ช่อง TikTok ของแฟนคลับที่ดูอยู่ถ้ากดสินค้าแล้วกดยกเลิกไม่นานช่องคุณไปแน่นอนค่ะ
แล้วบอกไว้ก่อนเลยนะครับแบรนด์ไหนที่แบบว่าคาดหวังว่าเอาของมาแล้วไลน์นี้แบบต้องขายได้เหมือนคนอื่นเห็นคนอื่นขายได้แล้วเตงแบบว่า
ราคามาเลย
ทำแบรนด์มาเลยแล้วขายมาเลยแล้วแบบว่า
ราคาพร้อมไหมล่ะ
แล้วขายไม่ได้อย่างเงี้ย
อย่านอย
คือตอนลดราคาเราทำทุกอย่างแล้วขายไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วมาร้องไห้ฟูมไฟายมาดราม่าไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาจ้างไม่รับ
อันนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าอะไร
อันนี้เกิดขึ้นนะ
เกิดขึ้น
เกิดขึ้นแต่ไม่บอกนะคะ
ไม่ว่าด้วยความตั้งใจเรียกกระแสหรือว่าตั้งใจอะไรก็แต่ผมไม่โอเค
ไม่อันนี้เขาร้องไห้หลังบ้านเขาไม่ได้ร้องหน้าบ้าน
แล้วก็ ร้องไห้ครับไม่เป็นไรแต่ว่าแบบว่าเหมือนแบบดราม่าแบบนี้ไม่อยากให้มีไม่อยากให้มาเพราะว่า คุณมาไลฟ์เนี่ย
เราไม่พร้อม
ขึ้นไลฟ์ปุ๊บสินค้าคุณขึ้นไลฟ์เนี่ยตัดคลิปไปลงนะครับอันนี้พูดในคนทำแบรนด์นะถ้าเป็นแบรนด์ผมนะขึ้นไลฟ์แบบเนี้ยคนดูเยอะแบบเนี้ยยอดขายคนถือตัดคลิปไปลง ยิง ad
คอนเทนต์ได้ตั้งแต่เริ่มจ้างอ่ะ
ผมบอกเลย ขายในเนี้ย เอาถ้าเหมือนขายในไลฟ์ สดๆเลยได้100,000นะไปยิง ad คุณได้เป็น5 ล้าน10 ล้าน
ถูกแล้วเราไม่ได้ห่วงตัวนะเพราะเราต้องการให้มัน fever และคุณได้ประโยชน์จากเรามากที่สุด
ใช่ขายในไลฟ์อ่ะ
เพราะว่า ทุกๆแบรนด์ที่จ้างพวกเราเจนบูมยิวใช้ทุกวัน
ขายในไลฟ์ได้ล้านหนึ่งอ่ะผมว่าเอาไปต่อยอดได้เป็น100 ล้านเนี่ยไม่เกินจริงผมบอกให้
ถูก อย่างเช่นแบรนด์พี่หอมออเดอร์ยกเลิกเท่าไหร่นะประมาณ 500 แกขายได้
แค่ 500
12,000 ออเดอร์ยกเลิกคือ 500
เสียใจไหมครับที่ยกเลิกแล้ว
ไม่เป็นไรดีใจมาก
เพราะว่าจะได้มีของไปขายอีกวันนี้คนดูแก 17,000 แกไม่ขึ้นตะกร้าตัวเองเขาแบบโอ้โหไม่
เออเออไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่มีของขาย
ก็คือ จะมาแก้บนนี่ไง แกจะมาแก้บน
แต่รู้ว่าลูกค้าวันนี้ลูกค้ารอของแบบราคาฉ่ำๆนะครับ
อืมแล้วก็มีราคาฉ่ำๆเหมือนเดิมนะ
สายชาร์จอะลูก
เดี๋ยวพี่ไป
มีราคาฉ่ำๆเหมือนเดิมนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามา
แบรนด์ที่อยากเข้าเลยครับต้องเตรียมราคามาให้เราเลยนะครับขอแบบราคาแบบรวดเร็ววันนี้
เอาแบบตะกร้ามาแบบเร็วๆเลยเนาะ
ใช่ใช่
ตัวแรกเลยคือคนนี้จ้างตั้งแต่วันที่9 เขา
เออ
วันนี้เอาวันนี้นะจะเริ่มแบรนด์ที่ยังไม่เคยขึ้นเลยสักครั้งเตรียมตัวเลยครับ เตรียมตัวเลยแบรนด์ที่ยังไม่เคยขึ้นสักครั้งที่รอมา3 วันทำราคามารอเลยครับใครรู้ตัวว่าจ้างมาแล้วตั้งแต่วันที่9วันที่10ทำราคาเลยตอนนี้คิดกันเลยคำนวณกันเลยประชุมกันเลยนะครับเราขึ้นไลฟ์ปุ๊บขอราคาแบบทันที
ค่ะ อืม
ถ้าเจนนี่ขึ้นไลฟ์แล้วอ่ะไม่โทรส่วนตัวแล้วนะคะพี่ๆ
นะคะมา
โทรศัพท์มันไลฟ์
เปิดหมดห้ามรบกวนดิ
เครื่องบินเหรอ
ห้ามรบกวน พระจันทร์
ไปหนูกดประจันแล้วมันยังเข้า
ถ้าเปิดพระจันทร์แต่คนโทรย้ำ2 ครั้งมันจะเข้า
อ๋อ
ต้องกดตั้งค่า
อืม นะคะ
เดี๋ยว
เพราะฉะนั้น
นี่
นายพร้อมเลยเหรอ
แบรนด์นี้เมื่อคืนเราจับของเขาแล้วเราข้าม
<laughs> ขอโทษนะคะ
ใจจะขาด
ประมาณ
จะค่ะ
คือแบบเข้าใจ feel เลยนะคือพอเราเริ่มจับอะใจเจ้าของแบรนด์แบบเฮ้ยของกู
มาแล้วค่ะ
เออ
แล้วเราไป
บอกว่าตัวเองน่าจะแบบ อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษบุกถึงที่เลยนะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
มาเช้าเลยนะครับ
มาเช้า
นั่งก่อนครับพี่ชากาแฟก่อนครับ
พี่อะไรนะ
แล้วแต่ค่ะ
แม่แต่มากับมึง
อืม
โอเคมา พี่แต่ดาราเลยนะ
ใช่อ่ะ
มาเดี๋ยวกูจัดการตะกร้าก่อนบีมีตะกร้านี่ไหม
เอาเริ่มเลยใช่ไหม มาจ้ะเดี๋ยวหาตะกร้าแป๊บนึงแล้วก็จะหาเบอร์เจ้าของเอ้ยเดี๋ยวเราจะโทรไปหานะคะ
เออ
ต้องบอกก่อนนะคะนี้บูมเจนยิวใช้กันทุกวันนะคะผิวเราเลย สดชื่นนะคะ
โมเน่มากี่โมงไม่บอกค่ะรอลุ้นเท่านั้นช้าอดหมดเพราะมาแค่10 นาที
ใช่นะคะตัวนี้นะเอ้ย มาค่ะว้ายเขารับสายไหมนี่
บีเราต้องสลับเครื่องกัน
เออ
เออ
บีพี่โทษทีเราต้องสลับน้องแต่พี่โท
วางก่อนวางก่อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ผิดพี่ขอโทษ
เอาโทษโอ้ยโอ้ย
กูโทรผิดคน
ดูดิคน
เริ่มแล้ว น้องเขาจะช็อกอยู่แล้ว
เอ้า แล้วคนนั้น
กูโทรผิดคน โอ้ย
โดนตัดสายแบบ
เริ่มเลยนะ
แล้วคนนั้นทำไงอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
กูโทรผิดคน
ตัวเอง
โอ้ อ่ะ
น่าเสียเนาะ
ก่อนอื่นเลยบุมขอพูดก่อนว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ
แป๊บหนึ่งกูไม่รู้จะขึ้นตัวไหนอยู่แป๊บหนึ่ง
เอา
ได้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเนาะกูขอคนที่เขาแบบว่า รอเราแบบใจจดใจจ่อเนี่ยที่เก้ามาแล้วมาแล้วกูเจอแล้ว
มาแล้ว
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหน
โอ้ตั้งแต่วันที่9
โอ้ย
หนูพลอยไม่ตามสบายก่อนนะคะ
เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ
หนูพลอยลูก
อ่ะเจอแล้วมา
เฮ้ยมึงเจอเร็วมาก
ใช่ค่ะเราบอกทำไมเราเตรียมตัวนิดนึง
บี มีตะกร้าไหม
เตรียมนิดนึง
เดี๋ยวโทรเลย
โอ้ยอันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นแชมพูย้อมไอสระผมแห้ง
จริงเหรอ
ใครที่แบบว่าหัวมันๆนะครับไม่อยากอาบน้ำฉีดตัวนี้ผมแห้งเลยเอา
งั้นจบ
ค่ะ
บัวมา
มา
สวัสดีจ้า
อ้ายพี่หนูขับรถอยู่
โอ๊ย จอดชิดซ้าย
จะขึ้นรถแล้วเหรอเอ้ยจะขึ้นไลน์
อ๋อขึ้นหยุด
คนดู200,000เนี่ย
จริงเหรอ
เร็วๆจอดชิดซ้าย
จอดที่
ใจเย็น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 
แล้วทำยังไงต่อ
ตีไฟเลี้ยวก่อนตีไฟเลี้ยว
โอเค เดี๋ยว
หนูสดมาก
แล้วดูหน้าฉัน
เออ
มา ตัวนี้นะคะ
แป๊บหนึ่งพี่
ส่งมาให้อีกทีได้ไหมคะ
บันทึก
ตะกร้าใช่ไหม
สลับกล้อง
พี่มีใครไม่รู้โทรมาหาหนูอ่ะ
ว่า
ไม่ใช่ทีมพี่ใช่ไหม
โทรไปทำไมอ่ะ
บี เจ้าต่อไปโทรไว้เลยนะรอสายไว้เลย
โทรไปว่าอะไรหรอ
มีสายเข้าไม่ใช่ทีมพี่เจนนี่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้หรอบีโทรไปหรอ ไม่นะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะพี่เอาเลย หนู
บีเจอตะกร้าไหม
ทำไมหนูไม่เห็นหน้าพี่อ่ะ
ตรงไหนวะอันนี้
แชร์ประจานทำไม
อาจารย์ค่ะ ผมก็ไม่รับค่าตัวแต่เพื่อนให้น้ำใจไง
โคตรตอแหลมาก
ส่งตะกร้ามาอีกทีนึงได้ไหมคะ
จะส่งตะกร้าให้พี่ในแชทหน่อย
เพื่อนรักไงเพื่อนให้น้ำใจไง
ส่งในแชทนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ แชทนี้เลยแชทนี้เลย
โอ้ไม่ใช่ไหมคะ
ไม่เอาค่าตัวเดี๋ยวรวมๆเป็นล้านนะครับ
โอ้ยหนูรอมา4 วันแล้วค่ะดีใจมาก
คุณนะคะที่รอนะจ๊ะ
อืม
ๆรอแน่นอนเจ้า
เจ้า
ไหนครับลูกค้ารอตอนนี้ลูกค้าลงแดงแล้วครับจะกดแล้วครับ
เออ
อ่ะ พี่หนูส่งไปแล้วค่ะเดี๋ยวหนูหาของหนูแป๊บนึงหนูขับรถอยู่
เอา เดี๋ยวต้องโทรติดต่อเขาไว้ก่อนนะให้เขาเตรียมตัว
ไม่อันนี้เขาขึ้นเอง
ตัวเองต้องเตรียมตัวหน่อย
เขาเนี่ย ก็เขาบอกว่าขึ้นเลยไหมเขาบอกขึ้นเลย
สะกิดเขานิดหน่อย
อ๋อตะกร้าเพิ่มแล้ว
พี่หนู เพิ่มหรือยังคะ
เพิ่มแล้ว บีเจอไหม เดี๋ยว
หนูสดมาก
ไม่เราเพิ่มไว้แล้วแต่เราต้องขึ้นอ่ะ
ชื่ออะไรนะคะสินค้า
ชื่อว่าdry spray
G Herb
ใช่ค่ะ dry spray G Herb
G Herb J E E
ราคาปกติขายเท่าไหร่ลูกสาว
อุ้ยพี่หนูต้องทำ
เจอแล้วบี
flash sale ด้วยใช่ไหม
ใช
ใช่ครั่ บ
อืม
แป๊บนึงหนูคอมก่อน
ปกติหนูขายเท่าไหร่
390ค่ะ
390ของพี่พี่ให้5 นาทีน้องคิดแบบว่าที่แตกแตนให้พี่มาเลย
เออ
โอเคแม่เดี๋ยวแป๊บนึงหนูจัด flash sale เลย
มา
มาฉีดให้
มึงก็จอดรถแล้ว
มา
วิธีการใช้ใช้ยังไงนะครับ
ตัวนี้นะคะพี่มันเป็น dry spray
ทำราคาก่อนทำราคาก่อนเดี๋ยวไม่มี
ทำราคาก่อน
อ๋อทำแล้วโอเคค่ะ
สติ
เอาได้สเปรย์สำหรับคนที่อยากสระผมแต่ไม่อยากเข้าห้องน้ำไปสระผมสระผมแห้งอ่ะสระผมแห้งอ่ะเอาแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อใส่
ได้เลย
ไหนวะยังไงวะ
ชาร์จไป
แบบนี้นะครับหัวเหนียวเหนียวเพิ่งตื่นบูมมาใกล้ๆ
เอามา
ยังไงอ่ะ
แบบนี้เลยสระ
อืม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 
แล้วขยี้ ปุ๊บ
อืม
แล้วผมก็จะสวยเลย
อืม
ไม่ยุ่งเหยิงไง
อุ้ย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  มาบ้านหนูใช่ไหม
อืม
เรื่องปกติเรื่องปกติเรื่องปกติ เรื่องปกติครับทุกคน
แม่จะเอาราคาเท่าไหร่
โอ
ขอโทษขอโทษ
้
ขอโทษขอโทษครับขอโทษแทนพี่ชายผมด้วยขอโทษขอโทษ
แกขอฉันให้ฉันขอตั้งแต่หัววันเลยเหรอ
อ๋องั้นขึ้นก่อนเนาะ
อ่ะเท่าไหร่ว่ามาพี่จับ5 นาทีบูมเตรียมจับเวลา
ได้
อย่าเพิ่งนะหนูเข้า
อันนี้
flash sale แป๊บนึง
ได้
ไอ้แพทจับเวลาหน่อย
Một chiều nên là mới chỗ đó từ có cái
ไอ้แพทจับเวลาให้หน่อย
นี่นะครับสระผมนะครับ
นี่ง่ายๆเลยสำหรับคนหัวมันง่ายนะคะใครหัวมันง่ายนะตัวนี้จบเลยจ้าบูมเจนใช้กันทุกวันนะคะกับยิว
ไม่ยูไม่มีผม ตอนนั้นผมประทับใจจีตรงที่ว่าเขาเป็น
แม่หนูให้199เลยนะ
โอ้
กระดิ่งอยู่ไหน
น่ารัก
น่ารักที่สุดประเดิมแบรนด์แรกได้น่ารักที่สุด
จบมึง199
ว้าว
5 นาทีบูม
ได้จ้ะ
หนูขับรถน่ะ
เตรียมตัวกด
โอ้ยผมสวย
ได้เลย
ผมหอมไม่มันเลยนะครับ
แม่มากับแบรนด์อะไรนะคะ
แบรนด์ G Herb ค่ะแม่
อ๋อแม่เอาของมาให้ก่อนใช่ไหมแต่ถ้าแม่ ได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะบอกคิวแม่แต่น่าจะ
นี่นะครับจากเมื่อกี้ยุ่งๆนะ
ประมาณ 2-3 วันนะแม่เอาของมาไว้ก่อนขอบคุณค่ะน่ารักที่สุด
นับถอยหลังแล้วนะคะ
มา
แม่ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ของ
พูดเลยจ้ะ
G Herb ค่ะหนูอ่ะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมหมดเลยก็คือว่าปกติอ่ะจะเป็นแบบแชมพูทรีทเมนต์มาสเคราติน oil คือหนูมีหมดแต่ตัวเนี้ยค่ะเป็น dry shampoo สำหรับผมมันค่ะ
พี่บอกเรื่องให้กรีดก่อนลูกค้ากดได้169จ้ะ
ว้ายกระดิ่งอยู่นี่
ถามจริง
เพราะว่าพี่มีคูปอง199
ถามจริง
วันนี้ใครให้เจนนี่ขาย199คูปองโคตรแตก
บันทึก
สวัสดีครับ
หน้าจอสวัสดีค่ะพี่ยิว
สวัสดีค
ทำไม
ส่
ะ
ฟิลเตอร์มัน
วัสดีค่ะพี่เจน
ค่ะคนสวยขายต่อเร็วเวลาเดินแล้ว
สวัสดีค่ะ ขายต่อเร็ว
ค่ะตัวนี้นะคะเป็น dry spray สำหรับ
โอ้โหมึงแบรนด์แรก
เกือบค้างไปแล้ว
เขาเรียกว่า dry spray สำหรับคนที่ขี้เกียจสระผมไม่มีเวลาสระผมนะคะตัวนี้ใช้ได้เลยสระผมภายใน
สินค้าอยู่ไหน
สินค้าอยู่นี่
30 วิค่ะฝากหน่อยนะคะพี่ตัวนี้ก็คือแบบว่า
ขวด
ตอนนี้จะ 200,000แล้วครับ
มัน เหมาะมากสำหรับคนขี้เกียจค่ะ
ครับ
จอดรถหนูจอดรถ
หนูเอาพันบ้านหรือไม่จำกัด
กลางถนนเลย
พันบ้านหรือไม่จำกัดครับ
หนูมีของประมาณ 2-3 พันนะแม่
โอเคเอาไว้หมดเลยครับเอาไว้หมดเลย
โอเคเอาให้หมดใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
พันละ50,000นะตีกลับไม่รับผิดชอบ
ไม่เป็นไรค่ะแม่
ครับ
โอ้
หนู
โอ้ คุยให้เคลียร์
อันนี้ทำทุกอย่างเกี่ยวกับผมใช่ไหมไม่มีสีผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีแชมพ
สีผูมมีไหม
สีผมไม่มีค่ะพี่
โอเคคุยกันได้โอเคเอา
โอ้ไอ้เขาขายของ
โอเคค่ะ ไม่มีค่ะยาสระผมนะเอ้ยมีแต่ยาสระผม
โอเค อืม
เออ
เคราตินค่ะมาสก์
อืม อืม
hair oil แล้วก็ hair tonic หวีแล้วก็ตัวนี้เป็น
โอเค
dry spray ค่ะ
ตอนนี้ 300,000 400,000 บาทแล้วครับ
400,000 บาทแล้วนะคะ
ยินดีด้วยครับ
ตอนนี้แบบมันขึ้นไปเท่าไหร่อ่ะพี่
400,000 กว่าแล้วครับ
โอ้ 400,000กว่าภายใน1 นาทีนิดๆ
หนูตอนนี้ยอดขาย
อ้าวจริงตัวนี้นะ
ฟัง
3,000 บ้านแล้ว
แม่มัน
3,000บ้านแล้วครับ
ครบแล้วจ้ะ
เยอะๆมันได้ค่ะสูงสุด5 นาทีเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
อุ้ยสั่นน่ะ
5 นาที
ขอ 5,000ได้ไหม5,000ต้องจ่ายเท่าไหร่
5,000ก็จ่าย 250,000 แต่
ภายในเวลานะครับถ้าเลยเวลาก็ลงเลยนะ
งั้นไป 5,000ใช่ไหม
เอา5,000ก็ได้แม่หนูน่าจะมีของอยู่ประมาณนี้แหละ
โอเค
บอกเราไม่ได้ครับ5,000ต้องบอกลูกค้าครับ <laughs> ลูกค้าครับเขาขอ5,000ออเดอร์ครับ
เออ
นี่ขอแค่5,000 ออเดอร์ครับ
ได้ไหมเปิดให้หนูหน่อยหนูอ่ะรอพี่เจนนี่มา4 วันแล้วตามแบบ
ลดเหลือ199ครับจากเท่าไหร่นะครับ
จริง จาก390 แม่ลดไปเลย 200
จาก 390ครับ
อืม
ตอนนี้เหลือแค่138ครับนี่แชมพู dry shampoo นะครับ G Herb
ใช่สำหรับคนที่แบบว่าหัวมันนะคะแล้วไม่มีเวลาสระผมนะคะนี่เลย
อ่ะ
แป๊บนึงตัวทีจ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปดูทีเดียวตกใจทีเดียวครับ
อืม
จังหวะนี้รีวิวเลยจังหวะนี้รีวิวให้คนซื้อเลย
เอาจังหวะนี้รีวิวเลยค่ะ
พี่คะฝากแบรนด์หนูหน่อยนะเป็นแบรนด์
อืม อืม
G Herb ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมทั้งหมดค่ะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ dry spray ของ
ครับ
G Herb ค่ะใครที่แบบขี้เกียจสระผมผมมันง่ายไม่มีเวลาสระผมวันนี้รีบต้องไป
ครับ อ๋อ 500,000 บาทแล้วครับ
ทำงานว้าย500,000แล้วเหรอพี่
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นแบรนด์เป็นสินค้าใหม่เลยใช่ไหม
ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่เพิ่งเปิดตัวค่ะแต่แบรนด์หนูมา7
โอ้
ปีมา7 ปีแล้วค่ะแต่ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวได้1 เดือนค่ะพี่
นี่ปังมากเลยนะครับสินค้าใหม่แล้วแตก500,000เนี่ยคือแบบเก่งมากๆเลยครับยินดีด้วยโชคดีมาก
ใช่ หนูอยากให้ลูกค้าได้ลองมาก
ครับเอา
แบบมั่นใจ 100% ว่าลูกค้าต้องกลับมาซื้อซ้ำเพราะคนไม่มีเวลาสระผมแบบพี่ยูพี่เจนไลฟ์สดนะไม่มีเวลาสระผมฉีดได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
อืม
คือเหมือนผมนั่งอยู่เนี่ยแบบว่าหัวเหม็นใช่ไหมแล้วก็เหมือนถ้าบุมบุมพูดอยู่แล้วก็ปากเหม็นผมฉีดปากได้ไหม
ใช่ตัวนี้ช่วยเรื่องผมรักษาความมันของเส้นผมด้วย
เออ เอาไอ้สีฟันเข้ากูหน่อย
คือ ช่วยแบบ เท่าไหร่นะพี่หนูไม่ได้ดูตะกร้าเลยนะ
อ๋อ
อ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวพี่สรุปให้เหลือ1 นาทีสุดท้ายละ
1 นาทีสุดท้ายค่ะเดี๋ยวสรุปให้1 นาที10 วิค่ะ10 วินะคะตอน
เขาบอกว่าพอบูมฉีดแล้วแบบเข้าผมเลย
ใช่ดูผมนะครับดูแบบว่านี่
แล้วหนูรู้ไหมคนดูเท่าไหร่
จินตะกร้าครับจินตะกร้า
จิ้มตะกร้าค่ะ
เอาวางไปแล้ว
หนู
ไปแล้ว
จ๋าตอนนี้รีบกดตะกร้านะคะสวัสดีคนดู 240,000 คนด้วยค่ะ
เออ
นะคะสวัสดีด้วยนะคะที่เราจะตื่นกัน นอนกันยัง คนดูนอนกันยัง
ขอโทษค่ะ
จ้า
จ้า
อ่ะ30 วิสุดท้ายกับราคา flash sale แล้วก็ได้คูปองจาก TikTok อีกนะคะ กดได้รีบกดตุนได้รีบตุนเลยนะเพราะพวกเรา3คนใช้กันทุกวันนะคะ
ตัวนี้เหรอจ๊ะ
แม่เชื่อบูมนะคะแม่เชื่อบูมนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวเขาคุยยังไม่ confirm เลย
นะ
ตัว
ไม่ใช่นะเขาบอกให้นะ
แม่เชื่อบูมนะ
เดี๋ยวคุยเอง
โอเคค่ะ อีก10 วิสุดท้ายทุกคนจ๋า10ค่ะ9ค่ะ8ค่ะ7ค่ะ6ค่ะ5ค่ะ4 3 2และ
หนึ่งหมดเวลาค่ะ
หมดเวลาค่ะ
โอ้ยจึ้งมากขอบคุณ
มา เรามาสรุปยอดแบรนด์แรกที่เราเริ่มขึ้นกันเลยวัน
ค่ะ
เดี๋ยวเตรียมโอนให้พี่เลยนะ
นี้ <laughs>
ได้ค่ะ
พี่ขอโอนไว้ได้ไหมเจ้าแรก
เออเป็นประเดิมจ้ะประเดิมขวัญถุงจ้ะ
ไปได้เลยค่ะ ค่ะ
เราแตกไปทั้งหมดนะ โอ้โห
แบรนด์แรก แบรนด์แรกแล้วแบรนด์แรก
หนูเราแตกไปทั้งหมด 4,300 บ้านพี่คิด 4,000 บ้านพอค่ะ 700,000 กว่าบาทค่
ขอบคุณมากๆค่ะพี่
700,000
ะ
ยินดีด้วยครับ
หนูโอน
หนูต้องโอนเพิ่มอีก150,000ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
บีแบรนด์ต่อไปเลยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวสรุปบิลให้หนูได้เลยนะคะฝากหน่อย
สวัสดีค่
เอาแบรนด์อื่นสิ
นะพี่สวัสดีค่ะ
ะ
แบรนด์ไหนติดต่อไม่ได้ข้ามเลยนะครับ
บูม บูมส่งแชทให้กูหน่อยว่าถ่ายรูปมาแล้วก็เพิ่ม150,000เราจะได้ตามยอดถูก
โอเคอ่ะ
ไปเจ้าต่อไป
ให้กูแชทในเฟซเดี๋ยว
เมื่อวานนะครับเจ้าไหนที่เราพลาดไม่ได้ตามยอดนะครับรับผิดชอบตัวเองมาได้เลยนะครับมอบตัวมาได้เองเลย
ใช่ถ้าเราตามนี่เราจะโพสต์ตามนะ มา
มาค่ะตัวต่อไปเอาประเดิมวันแรกนะคะอุ้ยกูว่าสองตัวกูว่าสองตัวปิด
ขอสินค้าใหม่เลยนะ มีอะไรตรงนั้นอ่ะมีจ่างขอสินค้าใหม่พี่นะ